ที่นี่คือปราสาทราชสีห์แดงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มา ก็เจอกับปลายนะครับ แล้วก็เจอกับหมัดเหล็กนะครับ ไหหมัดเหล็ก <laughs> นะครับอยู่ข้างล่าง ก็นี่ก็จะเป็น เหมือนคนแก่ที่เราคุยตอนที่อยู่ที่ปราสาทราชสีห์แดงเนี่ยครับ แต่ผมยังเข้าประตูไปไม่ได้นะ แต่ครั้งนี้เหมือนกับว่า เทศกาลสงครามเริ่มแล้วนะครับ
Are you good in the festival
เนี่ยครับเทศกาลลาดาเริ่มต้นแล้วนะ
begins.
เราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ
Before we begin, allow me to paint you the full picture.
คัตซีนนะครับเพื่อนๆ เขาเล่าให้ฟัง ดูม้าดิ โอ้ นี่ใครอ่ะ
General Radahn is cursed ever to wander.
โอ้ลาดา
Eaten from the inside by Malenia's scarlet rot, his wits are long gone.
เสื่อมสลายสีแดง
Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them
กินพวกตัวเอง
like a dog.
กินพวกตัวเองนะครับ
Howling at the sky.
แล้วก็ร้องคำครวญขึ้น ฟ้า
But now, we must make merry.
โอเคมาเริ่มกันเลย
O gathering of champions, the revels begin!
เทศกาลนี้คือเหมือนกับให้เราไปสู้กับลาดาเนี่ยนะ
The celebration of war! The Radahn Festival!
มันใช่มนุษย์ที่ไหนนะมันเป็นมนุษย์ครึ่งเทพ
You will find the field of battle past the church ahead,
มุ่งหน้าไปสนามรบตรง
upon the shore under the fort.
ข้ามชายฝั่งใต้ป้อมปราการซะ
General Radahn is there,
โอ้โห
divested of his wits, devouring and howling at the sky.
กินซากศพแล้วก็ร้องไห้ขึ้นฟ้านะครับ
You will find the field General Radahn divested of and howling.
เดี๋ยวขอไปดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้ไปได้ไหมเนี่ย ตอนแรกที่เนี่ยครับคนแก่คนนี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ย ไปไม่ได้นะ นี่ไง ไปได้แล้ว เนี่ยครับ งูหินแร่6เนี่ย ตรงเนี้ยผมมาไม่ได้ ตอนแรกประตูมันปิด เอ้า มีให้ลงไปข้างล่างด้วยแฮะ โห โอเค ได้เลย ที่นี่นะครับเพื่อนๆนี่ไง โอ้ยเราต้องไปด้านหน้าตรงนั้นแหละครับน่าจะวาร์ปไป โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย สู้กับลาดาเลยนะครับ โอ้ เดินทรายคร่ำครวญ ลาดาผู้พิฆาตดาว อะไรวะเนี่ย โอ้โหธนู เฮ้ย โดน ต้องแบบ ใกล้ๆอะครับแล้วก็โดดเนี่ยครับ ต้องให้ใกล้จริงๆนะเพื่อนๆ โอ้โหกระโดดไม่ทันมัวแต่เรียกเพื่อนอยู่ เนี่ยครับต้องให้ใกล้ก่อน แล้วก็หลบ โอ้โหยิงอย่างเดียวเลย ให้มันมาใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็กระโดดหลบ เดี๋ยวดิเรียกเพื่อนก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ ถือว่า เอาไปกิน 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 โอ้โหอเล็กซานเดอร์หายนักรบ ตาย อุ้ย มีดูดเข้าไปด้วย โอ้โหกระโดดมา เอ้าอยู่ๆก็หาย อุ้ยอะไรนะ โอ้โหดาวตก เดี๋ยว เชิญเพื่อนก่อน โอ้โห ใจเย็นเพื่อน เอาไปกิน ไปกิน เพื่อนสู้กันใหญ่เลย เอาไปอีกทีนึง ตายแล้วอีกทีเดียวก็ตายแล้วนะครับโอเค เรียบร้อย โอ้โหเจ้าลาดา มหาลูลาดานะครับได้มาแล้ว เอ้าเลโอเนลตาย ความทรงจำของพิฆาตดาวนะครับ เอ้าดาวตกเต็มเลยอะ เหมือนเบื้องบนเขารู้เหรอครับ ว่าครึ่งเทพตายอีกแล้ว อะไรอะ ทางวาร์ปเหรอ หรือไม่แล้วมีอะไรมาจุติหรือเปล่า <laughs> มีเทพมาจุติเหรอ เฮ้ยระเบิดนิวเคลียร์วะผมไม่ใช่ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคนะครับ เรียบร้อย โอ้โหเชิญเพื่อนมาช่วยตั้งหลายคน ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ สุดๆเลยอะ เรียกม้ามาก่อน โอเค โอ้โห อุดจริงๆอ่ะ ลาดาสมเป็นครึ่งเทพนะครับ นี่หอกลาดาทำไมได้หลายอันจัง เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โห เอาไอ้นั่นมาเลยอ่ะอุกกาบาตอ่ะพุ่งชนเราอ่ะ สุดๆอ่ะ เอ้ามีณพรตรงนี้ด้วยนะครับ checkpoint ตรงนี้เอ้าใครอ่ะอ้อบลาย ว่าไงเพื่อน คุยกับบลายก่อนนะครับ
Ah, good. Oh, what a sick way to fight, eh?
เอ้ารอ ทำไมอ่ะ อ๋อ ชมเราอีกแล้ว
Shared.
ไม่ต้องชมเพื่อน
By Radahn and you. And <laughs> did you see that afterwards?
เห็นอะไรอ่ะ
Falling star right before our eyes.
อ๋อดาวตกเห รอ
Can't fathom how Radahn was holding back something of that scale. He was a living legend if ever I saw one, and the path has now been cleared. To Nokron,
ทางเปิดแล้ว
where Ranni's fate will be decided. Let's meet where the falling star bit the earth. We'll take up our swords once more for Mistress Ranni.
Quest แลนนี่เราก็ยัง ต้องทำนะครับ
Let's meet where the falling star and we'll go into battle. My only purpose is the curtains rising.
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดาวตกตรงไหนเนี่ย โอเค อันนี้คืออ๋อลาดาผู้พิฆาตดาวนะครับ สมชื่อเลยอ่ะ โอ้โหสุดๆโอเคนะครับเพื่อนๆลาดาพิฆาตดาวนี้เราฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดการไปสำเร็จแล้วโอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เนี่ยครับ ตรงพฤกษาทองเนี่ยเดี๋ยวคงต้องเดินทางไปแล้วนะครับ คงจะได้ไปเร็วๆนี้แล้วครับ ที่นี่คือหอประธานพรแคลิดนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราจัดการลาดาแม่ทัพลาดาได้แล้วนะครับ ก็ ที่ลาดาที่อยู่ที่ริมเกรฟตะวันออกครับ เรามาที่หอประธานพรแคลิดนะครับตรงนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแต่ตรงที่จะขึ้นมาที่นี่ได้ต้องปีนนะครับปีนบันไดแล้วก็ต้องเดินขอบปูนนะครับขอบปูนที่อยู่รอบๆตัวปราสาทนะครับ บอกไว้เลยว่าอย่าตกลงไปนะเพื่อนๆปีนยากนะครับพยายามหน่อยประตูตรงนี้ไปไม่ได้นะมันต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเปิดเข้าไป หลังจากที่เราได้มหารูนมา2อันแล้วนะครับเพื่อนๆได้มาจาก ก็อตลิกนะครับ ก็อตลิก100กิ่งแล้วก็เลนาร่านี้ไม่ได้นะครับเลนาร่านี้ไม่มีมหารูนนะครับ แต่ว่ามหารูนที่เราเพิ่งได้ก็มีของลาดาอีกอันหนึ่งนะครับที่เพิ่งได้มาไม่นานนี้ ให้เราขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆนะครับ โอ้โหสูงมากเลย <laughs> สูงจริงๆ เนี่ยครับเราตรงไปข้างหน้าเลย ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่าตกไปนะเพื่อนๆสูงมากนะครับผมบอกไว้ สูงจริงๆ เนี่ยครับ มันจะมีมหารูนอยู่ตรงนี้ให้เราเก็บนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ได้แล้วนะครับ มหารูนดารานะครับของลาดานะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเราต้องฆ่าลาดาก่อนนะครับเราถึงจะมีสิทธิ์มาเปิดประตูที่ ประธานพรแคลิตตรงนี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไม่ได้ฆ่าลาดานะครับเราจะไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้นะครับให้เพื่อนๆฆ่าลาดาก่อน